ถ้าเต็มสิบก็ให้ประมาณ เก้าอะครับ ผมว่ามันคุ้มนะ ทั้งเกียร์ L ทั้ง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มันใช้ได้จริง แล้วก็ตัวนี้มีระบบเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับ ก็คือกรณีแบบว่าคันหน้าเบรกกระทันหัน รถมันก็จะจับคันหน้าแล้วก็เบรกให้เรา ถ้าเราไม่มีการเบรกนะครับ มันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับ ดูความเร็วหน่อยนะครับ แค่นี้พอ นับกันเองนะครับ ว่ากี่วิถึงร้อยอ่ะ สวัสดีครับ ผมนิวทรัคไทยแลนด์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ทีแรกว่าจะมารีวิวแหละ แต่ว่าพอออกมาแล้วปุ๊บฝนตกนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ไปรีวิวภายนอกให้ดู เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test ให้ดูนะครับ ว่าหลังจากการใช้งานมาประมาณ สี่ เดือน มาดูกันซิว่าเจ้าตัว All New Nissan ALMERA คันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ป่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับว่า feeling ในการขับเป็นแบบไหน สำหรับเจ้า All New Nissan ALMERA คันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองดูกันเลย ก่อนจะชมกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ป่ะ เสียงเครื่อง ถือว่าเงียบนะ เสียงเครื่องถือว่าเงียบนะฮะ การ วาง จุดตัวเกียร์ตัวอะไร จอก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ด้านตัว จอก็ถือว่าโอเคเลย นะฮะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ปกตินะครับ นี่สะดวกสบายนะฮะ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ผมชอบตรงที่มันไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ ผมว่าเวลาเราขับรถอะมันจะง่ายในการใช้งาน นะครับ เราไม่ต้องละสายตามากดตรงนี้เลย เราก็ใช้สัมผัสเอาก็ได้ แล้วก็หมุนเอาง่ายกว่า นะฮะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์จอตัว P เกียร์ R ถอยหลังนะครับ เกียร์ว่าง เกียร์ D Dog ก็คือปกติเลย เกียร์ปกติ แล้วก็เราจะมีเกียร์ ขึ้นเขา ลงเขานะครับ เกียร์ low ชอบตรงนี้ที่เลือกก็เพราะว่าเป็น มีเกียร์ L มาให้ก็คือผมว่ามันหน่วงกว่าเกียร์ S นะครับ จริงๆตัวนี้ก็มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นี่เลย เราสามารถที่จะกดได้ ผมว่ามันก็กดง่ายอยู่นะ ไม่ได้กดยากนะครับ แล้วก็กด จับนี้ก็ได้ แล้วก็กด กดปึ๊กมาไป พอกดปุ๊บ ตรงหน้าจอมันก็จะขึ้น แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปล่อย มันก็มันก็ยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร นะฮะ ด้านพวงมาลัยผมว่าการจับการอะไรก็โอเค ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวรองแต่ว่า feeling เนี่ยจับก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับ ใครที่สะดวกไปหุ้มอะไรก็ได้นะ ผมว่ามันก็ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ รูปทรงก็ถือว่าสวยเลยนะฮะ มี multifunction ต่างๆนะครับ เนี่ย ควบคุมเครื่องเสียงด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นควบคุมพวกการคุยกับ Siri นะครับ แล้วก็รับสายวางสายนะครับ นี่ ถือว่าโอเค โลโก้นิสสันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะมีถุงลมอยู่สองตัวก็คือตรงพวงมาลัยกับตรงตัว คอนโซลทางฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านช่องแอร์ก็ถือว่าโอเค นะฮะ ใช้ได้ ดีเลยแหละนะฮะ ก็มีช่องเก็บของด้านหน้าหนึ่งช่องนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สะดวก การประกอบอะไรก็แน่นนะฮะ ถือว่าดีเลย กระจกตัวนี้ยังเป็นแมนนวลนะครับ ยังไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็ถือว่าดีนะ ราคาประมาณ ห้าแสนเก้า นะครับ ถ้าไม่บวกสีด้วยก็ ห้าแสนเก้า ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย นะครับ ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ กล้องก็ถือว่าโอเค ชัดระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับรถใน Eco Car นะครับ ถ้าจะมีแค่ตัวเดียว ที่ว่ามีกล้องอ่ะ
ยังไม่เห็นใครมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะราคา
อืม ถือว่าโอเคเลย เอ่อ ตัวเรือนไมล์ก็จะเป็น ผสมผสานนะครับ ก็จะเป็นตัว ดิจิตอลครึ่งหนึ่งกับ เอ่อ ตัวเป็นอนาล็อกหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ นะฮะ ด้านตัว ดิจิตอลก็จะเป็น ไว้มีฟังก์ชันมากมายนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ ดู การขับขี่ดูระดับความร้อนของน้ำยาหล่อเย็นนะฮะ ก็จะมี การตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะฮะ ใช้งาน ตัวนี้จะเป็นตัว เรือนไมล์นะครับ วัดรอบแล้วก็ตัว เอ่อ ว่าเราสามารถขับได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ในโหมดของตัว อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ผมไม่อยากลงรายละเอียดเยอะก็คือ ตัวนี้มันออกมาสักพักแล้ว ตัวนี้ก็จะมา หลักๆจะมาขับให้ดูดีกว่า
Been searching, yeah, it's burning, all this passion.
ได้ยินปะ
ได้ยิน อาจจะมีฝนบ้างก็ไม่เป็นไร
มา
โอ้ยลื่น จะได้รู้ไงว่าเสียงข้างนอกมันเข้าแค่ไหน
ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะฮะ มา รีวิวกันแบบท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ อืม แอร์เขาบอกว่าเย็นแต่พอใช้จริงๆ ก็เย็นจริงๆนะครับ เย็นจนแขนชาเลยอะ มาเรียวๆเลย ป่ะ ฝนฟ้าแล้วขับกันต่ออีกรอบนึงฮะ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ไม่ได้เข้ายากเลย ค่อนข้างเสถียรนะครับ พวงมาลัยถ้าเวลาเราขับรอบต่ำๆความเร็วต่ำๆมันจะค่อนข้างเบาเลยใช้ได้เลยนะครับ พอความเร็วเริ่มสูงขึ้นมันก็เหมือนคล้ายๆว่าปรับความแข็งความหนึบของพวงมาลัยให้มันตามความเร็วนะครับ เอาร้านนี้เปลี่ยนเป็นร้านนี้แล้ว
อืมใช่
มาหาเฮง
อืมอืมเขาเซ้งแต่ร้านเขาขายมือถือด้วยนะไหน
เจอแต่พวกเว้ย
พวกต่างค่ายอะเหรอ
คู่ต่างค่ายคู่แข่ง
ไม่แข่งหรอก อุ้ยขอโทษ
อัตราเร่งดีอยู่นะครับ
ฝนตกนะ
เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับคันนี้ แรงม้าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแรงม้านะครับ ใช้จริงก็ถือว่าโอเคเลย เหลือๆนะครับ จะมาลองดูสักหน่อยนะครับ ช่วงล่างถือว่าโอเคนะฮะไม่ได้แข็งเกินไปนะครับก็ถือว่ากระชับนะครับ พวงมาลัยก็ฟีลลิ่ง ถือว่าแม่นยำนะครับไม่ได้ มีรอบฟรีเยอะมากจนเกินไปนะครับถือว่า แม่นยำใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนดูนะฮะ ก็แม่นยำนะครับเสียงลมก็ เก็บได้ดีระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แย่นะครับ เท้าแทบจะไม่ได้กดอะไรเยอะเลยนะครับความเร็วมันขึ้นเร็วมาก อันนี้โหมด ดีด็อก ธรรมดานะครับ ดูความเร็วหน่อยนะครับ แค่นี้พอ นับกันเองนะครับว่ากี่วิถึงร้อยอ่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ขับอะไรมากนะครับเพราะว่าฝนตกถนนลื่นนะครับก็ มาขับให้ดูประมาณนี้แล้วกันสำหรับความเป็นส่วนตัวนะครับก็คือแบบถ้าเต็มสิบก็ให้ประมาณ เก้าอะครับ เนื่องด้วย ผมว่ามันคุ้มนะทั้งเกียร์ L ทั้ง กล้องสามร้อยหกสิบองศาที่มันใช้ได้จริงแล้วก็ตัวนี้มีระบบเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับก็คือกรณีแบบว่า คันหน้า นะครับคันหน้าเราเนี่ย เบรกกระทันหันรถมันก็จะจับคันหน้าแล้วก็เบรกให้เราถ้าเราไม่มีการเบรกนะครับมันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีการเตือนบนหน้าปัดขึ้นมาด้วย นะฮะ ถือว่า คุ้มนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มาถือว่าคุ้ม เมื่อเทียบกับหลายๆค่ายที่เป็นรถในกลุ่ม B segment นะครับ ก็ทีแรกก็จะไปแหละมันถอยหลังออกมา แล้วหยุดดีกว่า ขอพูดอีกนิดนึงก็เรื่องการประหยัดน้ำมันถือว่า ประหยัดนะ ถ้าเกิดว่า ไม่เหยียบจนเกินไปอ่ะ ก็ขับแบบธรรมดาธรรมดาค่อยๆไปอ่ะ ประหยัดเลยอ่ะ ตกประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละ ก็ตามที่เขาบอกแหละ มันอยู่ที่การขับ ว่ารถคันนี้จะประหยัดหรือไม่ประหยัดนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ